ดูซิ
เปิดแล้วขึ้นมา
อ่ะ ได้หรือยังฮะมีหรือยังโอเคสวัสดีครับ
อย่าเพิ่งยังไม่มีคนมาดู
<laughs>
มีคนละหนึ่งคนครับก็คือข้าพเจ้าเอง
ตลกมากไหม
ครับไม่ดีครับ
มียังฮะ
ยังเลยยังเว้ย
อืม
มันต้องปรับอัลกอริทึมใหม่ให้คนมาดูแบบมาแล้วคนหนึ่ง
โอเคก็คือผลิตเอง
แบตเหลือ 20% นะครับรีบๆสรุปใจความด้วยนะครับ
โอเคครับ มีไหมฮะมาหรือยัง
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับทุกคนนะวันนี้เราก็มากันในเวลาไม่ดึกเกินไปนะฮะเอ้ยอันนี้ชนกับรายการคืนความสุขหรือเปล่า
ไม่เป็นไรฮะคืนความสุขก็บางทีมาฟังกับพวกเราเนี่ยอาจจะมีความสุขมากกว่าไม่ใช่ว่าพวกเราพูดดีอะไรนะฮะแต่ว่าอีกรายการหนึ่งเขาฟังแล้วอาจจะมีความทุกข์แทน
<laughs> อ่ะโอเค วันนี้เราก็จะมาสรุปกิจกรรมกันนะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลเนอะว่าเราไปทำอะไรเราทำอะไรบ้างแล้วเราทำสำเร็จหรือเปล่าเนอะก็คือวัตถุประสงค์ของเราในวันนี้เนี่ยก็คือเรานำจดหมายเปิดผนึกนะฮะไปยื่นถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ทำเนียบรัฐบาลเนอะก็หลักๆเนี่ยก็มีการเรียกร้องอยู่2ข้อนะครับก็คือ1ก็คือการเรียกร้องการกำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจนจากรัฐบาลนะฮะก็คือรัฐบาลต้องประกาศพระราชกฤษฎีกานะในการกำหนดในการให้มีการเลือกตั้งสักทีหนึ่งนะฮะแล้วก็เราก็เรียกร้องให้ทางรัฐบาลกับกกตเนี่ยท่านก็ไปหารือกันซะนะฮะไม่ต้องมาโยนลูกไปโยนลูกมานะฮะสรุปแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบอย่างเงี้ยนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของการ ดูเรื่องของการจัดการเลือกตั้งให้เสรีและเป็นธรรมนะครับก็เป็นการขจัดอุปสรรคต่างๆที่อาจจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยไม่เสรีและเป็นธรรมนะครับก็อย่างที่เราบอกไปว่า ในการแข่งขันวิ่งเนี่ยเหมือนเราเก็บแต้มนะครับ ทุกคนเนี่ยแข่งขันกันใช่ไหมแต้มที่ทุกคนจะชนะเนี่ยก็คือ376ใช่ไหมฮะ ทุกคนเนี่ยมี0แต้มนะครับตอนจุดสตาร์ทแต่มันจะมีพรรคการเมืองบางพรรคนะฮะที่ตอนสตาร์ทเนี่ยคุณสตาร์ทที่250นะฮะพรรคการเมืองไหนก็ไม่ต้องเดานะครับชื่อคล้ายๆกับโครงการของรัฐบาลนะฮะ วันนี้เราก็ไปที่ทำเนียบรัฐบาลกันนะฮะตอนบ่าย 3เนอะเหตุการณ์เป็นยังไงครับคุณพริศช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
พอบ่ายสามเราก็พาเพื่อนจากนิสิตนักศึกษาจากมหาลัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อืม อ่า
เราก็ถือจดหมายไปนะฮะว่าเราก็ขอเข้าพบว่า
อ่าฮะ
ได้ข่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรองนายกประวิตรเองเนี่ยก็อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
อ่าฮะ
ขอยื่นข้อเรียกร้องเนี่ย
อ่า
ถึงตัวท่านนายก
อ่า
หรือท่านรัฐมนตรีหรือท่านสมาชิกคณะรัฐบาลคณะรัฐมนตรีท่านใดก็ได้เนี่ยได้ไหม
อ่า อ่า อ่า
ปรากฏว่าท่านก็ให้ประสานงานไปที่
อ่าฮะ
ศูนย์รับเรื่องร้องศูนย์รับอะไรนะศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
อ่าฮะ
เราก็ต้องยืนยันนะฮะว่าสิ่งที่ว่าจดหมายที่จะขอให้รัฐบาลเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ย
อ่า อืมอืม
จัดการประกาศว่าเลือกตั้งสักทีแล้วประกาศแล้วจัดเลือกตั้งให้เป็นธรรมด้วยเนี่ยให้เสรีสุจริตเป็นธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวร้องทุกข์ฮะ
อืม อ่า อืม อ่า
คือถ้าเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยมันคือว่าโอ้ยน้ำแล้งน้ำไหลไหลไฟไม่มา
อ่าอ่า
ต้องให้รัฐบาลเข้าไปช่วย
อ่า
อันนี้มันไม่ใช่ฮะอันนี้มันไม่ใช่ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลอันนี้คือประชาชนมาทวงสิทธิ์คืนจากรัฐบาลฮะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ยอมทำหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องทำอยู่แล้ว
อืมอืม อืม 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 อ่า
ก็เขาก็ประสานงานกันนะฮะ
อ่า
เป็นยังไงต่อนะฮะคุณธนพงษ์ชัย
เออก็ฉันก็ประสานงานนะฮะก็คือพูดง่ายๆก็คือยื้อเวลาเนอะจนเวลาเนี่ยมันล่วงเลยเวลาราชการไปนะฮะก็คือเลย4 โมงเย็นไปเนอะ16 นาฬิกานะฮะก็มีการ จริงๆท่านก็ไม่อยากให้เราเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลนั่นแหละนะฮะท่านก็ เรียกผมเนี่ยไปคุยในฝั่งของกพรนะฮะก็เน้นย้ำคำเดิมนะฮะว่า เขาพยายามจะบอกว่าเนี่ยทำไมเราถึงไม่นำมายื่นนะฮะที่กพรมาร้องทุกข์นะฮะกับรัฐบาลนะเหมือนชาวบ้านเขานะฮะเราก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะตรงหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะว่า นี่ไม่ใช่การร้องทุกข์นะครับนี่คือการมาย้ำเตือนว่ารัฐบาลมีหน้าที่อะไรนะครับคุณต้องทำอะไรนะสิ่งที่ท่านไม่ได้ทำเนี่ยเรามาย้ำเตือนท่านนะฮะว่าท่านต้องทำอะไรบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องร้องทุกข์ใช่ไหมฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะที่ผมรู้สึกที่ผมเน้นย้ำมากๆเลยก็คือว่าการกระทำของรัฐบาลเนี่ยคือว่าเรื่องจะเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ของศูนย์ร้องทุกข์นะฮะเขาไม่ได้มีความจำเป็นต้องมารับหน้าแทนพวกท่าน
อ่า อ่า อืม อ่า
คนที่ตัดสินใจว่าจะเลื่อนเลือกตั้งไม่เลื่อนเลือกตั้งจะปิดกั้นหรือไม่ยังไงเนี่ยมันคือพวกท่านเอง
อ่า อ่า
วันนี้ประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่เขาเข้าชื่อกันมา700กว่าคนเนี่ย
อ่า อ่า
ถ้าเข้ามาจะเข้ามายื่นข้อเสนอว่าแบบจะยื่นข้อเรียกร้องว่าแบบเฮ้ยท่านจัดเลือกตั้งสักทีประกาศวันเลือกตั้งสักทีเนี่ย
อ่า
ท่านอย่าให้ลูกน้องท่านออกมาเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
อ่า
ท่านออกมาเองเลยใจหน่อยท่านแล้วได้ข่าวว่าที่ท่านนายก
อ่า
ท่านทั้งท่านนายกและท่านรองนายกเนี่ยก็อยู่ในทำเนียบ
อ่า อืม ฮะ
วันนี้เห็นว่าท่านทำอะไรนะฮะท่านไปรูปกล้ามอกของนักเพาะกล้ามอยู่
คือ พี่น้องประวิตรประยุทธ์เนี่ยนะฮะวันนี้ท่านทั้งสองอยู่ทำเนียบนะฮะ ในขณะที่เราเรียกร้องให้ท่านเนี่ยออกมารับข้อเสนอของเราแล้วก็เรียกร้องให้เราเนี่ยไปยื่นข้อเสนอ ให้พวกท่านเนี่ยนะฮะ ทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้ทำนะฮะประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างมหาศาลด้วยการที่คุณประยุทธ์เนี่ยไปลูบกล้ามอกนักกล้ามนะครับส่วนคุณประวิตรเนี่ย
พอกันฮะ
พอกันนะฮะคือไปประกาศว่าจะเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะคือผมว่าทั้งสองท่านนี่ ยังไงเนี่ยฮะ
จะว่าไงดีฮะมีปัญญาจัดเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ไม่มีปัญญาจัดเลือกตั้งนะฮะ
นะฮะคือมันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาแบบรัฐบาลเนี้ยฮะคือวัวหายแล้วล้อมคอกเนอะนะฮะคือ เพิ่งรู้ตัวนะฮะว่าเอ้ยนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงไปในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอ๋อเป็นเพราะปากของผมเองที่ไปด่านักท่องเที่ยวจีนใช่ไหมฮะมันสะท้อนนะฮะว่า สิ่งที่เราถึงบอกนะว่า ที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นย้ำมาโดยตลอดนะคะว่า อย่าให้ เมื่อใดก็ตามที่เสียงกระซิบของคนจนเนี่ยมันดังกว่าเสียงตะโกนเอ้ยเสียงกระซิบของคนรวยนะฮะมันดังกว่าเสียงตะโกนของคนจนเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยมันสะท้อนว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังมีปัญหานะฮะในการรับฟังปัญหาของประชาชนนะฮะแล้วในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปด้วยท่าทีที่คุกคามใช่ไหมฮะ เราได้ไปท่าทีที่สุภาพนอบน้อมเรียบร้อยมากนะ
เรียบร้อยที่สุดในชีวิตนะฮะผมนี่พูดอะไรแต่ละทีนี่ผมเอามือเย็นกุมไข่ตลอดเวลา
อ่า
ไม่ได้มีพฤติกรรมในการที่จะทุ่มโพเดียมหรือว่าโยนเปลือกกล้วยเหมือนกับ
อ่ะ อ่า
<laughs> เจ้าหน้าที่ระดับสูงคนไม่พูดชื่อแล้วกันนะฮะ
อ่า อ่าวันนี้เราไปอีกคนหนึ่งนะครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคโดมปฏิวัตินะฮะท่านอย่าเพิ่งไปฮะท่านมาเข้ากล้องด้วยกันก่อน <laughs> อ่ะชื่ออะไรครับท่าน
จักรีสอภาครับ
วันนี้ท่านไปทำอะไรมาฮะวันนี้
วันนี้ไปยื่นหนังสือกับทางรัฐบาล
แล้วเป็นไงฮะวันนี้
ก็ บรรยากาศก็สนุกสนานดีนะก็เราก็ไม่ได้เข้าพบตัวแทนจากรัฐบาลเลยแม้แต่คนเดียวนะฮะก็ได้เข้าไปคุยกับตัวแทนเขาเรียกว่าอะไรข้าราชการประจำ
อ่าฮะ อ่า อ่า
ก็ ดูอัธยาศัยดีนะฮะก็ตามข้าราชการประจำทั่วไป
อืม
นะ
อ่าฮะ
ครับ
ก็แล้วก็คุยกันจนไปที่รู้เรื่องว่าโอเคผมเห็นใจพี่พี่มารับหน้าแทนพี่มารับหนังสือแทนนายพี่เนี่ย
อืม อ่า
แล้วต้องมาโดนสื่อทักถามอะไรเนี่ยแล้วพี่ตอบผิดตอบถูกมาพี่ก็โดนเอง
อ่า อ่า
แต่ทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดของพี่เลย
อ่าฮะ
ไม่เป็นไรแล้วกันถ้านายพี่ไม่ยอมออกมา
อ่า
ไม่เป็นไรพวกเขาคงจะอยู่ทำเนียบทุกวันนั่นแหละผมเดานะถ้าไม่ได้มีไปกินไข่ปลาคาเวียร์ที่ไหน
อ่า
ผมว่าเอางี้แล้วกันไม่เป็นไรพี่ไม่ต้อง
อ่า อ่า อ่า
พวกผมก็เลยเอาหนังสือประมาณกี่หน้านะ10หน้าถึงไหม
20 กว่าหน้า
20กว่าหน้าเลยนะฮะ
คือหนังสือที่เป็นแถลงการเป็นจดหมายนะฮะมี2หน้า แต่ที่มันเยอะเนี่ยเพราะเยอะกับรายชื่อของนักเรียนนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศฮะ
ซึ่งวันนี้เซ็นกันมาเท่าไหร่ฮะ
727 ชื่อนะฮะ727 ชื่อ โอ้โห นี่มันเยอะเป็น ในรอบกี่ปีนะฮะที่มีการรวบรวมชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งแล้วมันได้เยอะขนาดนี้นะ
ก็ที่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาทั้งนั้นนะฮะเราไม่ได้รับรายชื่อของประชาชนทั่วไปเข้ามาในครั้งนี้เพราะเราต้องการจะย้ำว่าเอาเฉพาะนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ย
อ่าฮะ อือฮึอือฮึ อืม
เด็กๆเขาอยากเลือกตั้งพวกรุ่นผมเนี่ยเขาอยากเลือกตั้งกันเท่าไหร่นี่ยังไม่นับลุงป้าน้าอาที่เขาก็อยากเลือกตั้งกันทั่วประเทศนะฮะ
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อ่า ใช่แล้วนี่ไม่แล้วนี่คือไม่ใช่คำขู่นะฮะแต่ผมรู้สึกว่าถ้ามันยังไม่มีการเลือกตั้งการกำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจนในเร็ววันนี้นะฮะหรือมันมีกำหนดวันเลือกตั้งแต่การเลือกตั้งเนี่ยมันดำเนินไปอย่างไม่เสรีและไม่เป็นธรรมเนอะ มันจะไม่ใช่แค่727ชื่ออีกต่อไปนะฮะมันอาจจะเป็นพันมันอาจจะเป็นหมื่นนะฮะหรือมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่การเข้าชื่อเรียกร้องอีกต่อไปถูกไหมฮะ
อาจจะมีอะไรสนุกเกิดขึ้นเดี๋ยวเราก็ว่ากันต่อไปนะฮะทีนี้พูดถึงจดหมาย20กว่าฉบับ 20กว่าหน้าเมื่อกี้
<laughs> อ่า อ่า
สุดท้ายเราเล็งเห็นแล้วว่านี่มันจะหมดเวลาราชการละ
อืม
ไม่มีทางที่นายกประยุทธ์หรือรองนายกประวิตรเนี่ยจะมารับหนังสือด้วยตัวเองแม้แต่โฆษกคุณพุทธิพงศ์ปุณกันเนี่ยก็ไม่มา
อืม อืม อ่า
ไม่เป็นไรแล้วกันในเมื่อท่านเห็นว่าการประกาศว่าจะเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือการเป็นรูปกล้ามของนักเพาะกายเนี่ยมันสำคัญกว่าข้อเรียกร้องของเราไม่เป็นไรฮะ
อ่า อ่า
ไหนๆท่านน่าจะไปทำเนียบทำงานทุกวันอยู่แล้วเนาะไม่ได้อู้งานมั้งผมคิดว่านะ
อ่า <laughs>
สาธุ ผมก็เลยเอางี้แล้วกันเราแกะแม็กมาเนาะเราก็แม็กมาแล้วแกะแม็กมาเป็นได้กระดาษ20กว่าแผ่น
อ่า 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 อ่าฮะ
ในเมื่อท่านไม่อ่านวันนี้แต่ท่านอ่านวันหลังแต่ผมคงไม่แปะไว้เพราะผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์แปะมาเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราพับเป็นจรวด
ครับ อ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วก็พับเป็นจรวดเนาะแล้วเราก็
อืม
ร่อนให้มันข้ามรั้วทำเนียบไปตกอยู่หน้าตึกไทยคู่ฟ้า
อ่า อ่าฮะ อืมฮึอืมฮึ
อันนี้ฮะที่เรียกว่าร่อนจดหมายที่แท้จริง
<laughs> คือเราก็เล็งเห็นแล้วนะฮะว่า <coughs> การยื่นหนังสือเนี่ยนะฮะให้กับข้าราชการประจำเนอะที่มารับเรื่องเนี่ยนะฮะแน่นอนนะครับว่าการที่เราไม่ได้ยื่นกับมือของพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยนะครับหรือว่าคนในรัฐบาลเนี่ยแน่นอนว่าหนังสือมันไม่มีทางไปถึง คนที่มีอำนาจตัดสินใจแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่าการร่อนใช่ไหมจดหมายเนี่ยมันยังมีความเป็นไปได้มากกว่าเสียอีกนะครับที่สารของมันเนี่ยจะดังไปถึงผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้นะครับคือแล้วนี่ถือว่าเป็น ครั้งแรกนะฮะที่เรานำพาป้ายเลื่อนแม่มึงสินะฮะซึ่งเป็นแฮชแท็กดังใน Twitter เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยนะครับไปประชิดใกล้ ตัวพลเอกประยุทธ์มากที่สุดใช่ไหมฮะ นะฮะอันนี้เราไปแปะที่ตรงไหนนะฮะป้ายนี้
คือในเมื่อตัวจดหมายเนี่ยเราได้พับ ตัวจดหมายเนี่ยเราได้พับเป็นจรวดร่อนไปละเราเหลือซองจดหมายอันใหญ่ๆที่เราเขียนไว้ว่าเลื่อนแม่มึงสิ
อ่า อืมอืม อือฮึ
เราก็จะพับซองมันก็ใช่ที่เนาะ
อ่าฮะ
เราอะไรเงี้ยแล้วการไหนๆจนตัวจดหมายเนี่ย
อ่า
ได้ยื่นให้ท่านผ่านการร่อนจดหมายร่อนให้มันไปตกอยู่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าละ
อ่าฮะ อ่าอ่า
แต่ตัวซองเนี่ยเราแปะไว้ที่หน้าประตูใหญ่หน้าทำเนียบ
อ่าฮะ อ่า
เมื่อท่านได้ขับรถมาทำงานถ้าท่านมาทำมานะฮะ
อ่าอ่า
ท่านก็จะได้เห็นสิ่งแรกที่ท่านเห็นแปะอยู่ที่ประตูถ้าไม่มีใครเอาออกนะก็จะเป็นว่าเลื่อนแม่มึงสิ
อ่า อ่า
อันนี้ท่านก็ต้องไปทบทวนนะครับว่าเลื่อนแม่มึงสิที่ประชาชนเขาโพสต์กันเป็นถล่มทลายเนี่ยเขาพูดถึงแม่ใคร
อ่า อ่า อืมนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยข้อเรียกร้องของเราเนี่ยนะครับ7ข้อเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่ มันลึกลับซับซ้อนนะฮะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ยรัฐบาลถึงทำไม่ได้สักทีนะฮะตั้งแต่ข้อที่1ที่เราเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยนะฮะหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งในการจะกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับให้มันชัดเจนนะฮะเพราะนี่มันไม่ได้กระทบแค่คนที่เป็นคนธรรมดาที่อยากเลือกตั้งนะฮะแต่มันกระทบกับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการจะเข้าไปสอบระดับชาติใช่ไหมฮะสอบแกดแพดเนอะที่เขาต้องการรออยู่ว่าจะประกาศวันเลือกตั้งวันไหนแล้วเขาจะได้ เรียกร้องทวงคืนวันสอบของพวกเขาให้กลับมาเป็นตามตารางเดิมนะฮะ1วันเนี่ยถามที่เราเคยผ่านการสอบระดับชาติสอบแกดแพดมาเนี่ย1วันนี่มีค่าไหมกับการอ่านหนังสือ
โอ้โหหนึ่งวันนี่อ่านได้หลายตัวอยู่นะฮะ
เออ
อย่างน้อยถ้าไม่อ่านแล้ว1 วันนี้มันทำใจ
เออ
<laughs> ได้เยอะอยู่นะครับ
ใช่ไหม เออมันภาวนาได้ใช่ไหมอันนี้คือ7วันใช่ไหมฮะ7วันนะคือถ้ามันชัดเจนแล้วเนี่ยว่าการเลือกตั้งเนี่ยยังไงก็ต้องเลื่อนออกไปเนี่ยนะฮะก็ได้โปรด กรุณานะฮะคืนวันสอบที่พวกคุณเนี่ยได้ทำการปล้นจากเด็กมัธยมชั้นปีที่6ไปนะครับรัฐบาลนี้ไม่ได้ปล้นแค่อำนาจนะครับปล้นวันสอบนักเรียนชั้นม.6 ด้วยนะฮะ
ขนาดนี้ยังไม่เว้นนะฮะคือไม่รู้แน่ใจนะฮะเพราะว่า
อ่า
เท่าที่ผมจำได้เนี่ยคือ
อ่า
คนเรียนทหารเนี่ย
อ่า
จบจากโรงเรียนเตรียมทหารแล้วมันไม่ต้องสอบเข้าต่อมันก็ได้เข้าโรงเรียนเขาก็ได้เข้าโรงเรียนในร้อยจปรเลยแต่ว่าคนที่เขาเป็นภาคพลเรือนเนี่ยฮะเขาต้องสอบนะฮะแล้วบางทียุคนี้เนี่ยก็ต้องไปเรียนพิเศษกันแต่จะเรียนว่า7
อืม อ่าฮะ อ่า อืม อ่า อ่าฮะ
วันที่ท่านเลื่อนไปเนี่ย
อ่า
สมัยก่อนผมได้คอร์สตอนได้อะไรมาเนี่ยบางทีเขาเรียนแค่3
อ่า
วันเองนะฮะ
อ่าฮะ
คอร์สโค้งสุดท้ายเนี่ย7 วันที่3นี่มันได้คอร์สครึ่งเลยนะฮะ
<laughs> อ่า
นี่ไม่ได้2 คอร์สครึ่งเลยนะไม่ใช่คอร์สครึ่ง2
อ่า
คอร์สครึ่งเลยอยากจะให้ท่านตระหนักฮะว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองสำหรับคนที่เขากำลังแบบอยู่ในเส้นหัวโค้งหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต
อ่า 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 อ่าฮะ ข้อเรียกร้องต่อมาของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรครับเป็นตรรกะง่ายๆในระบอบประชาธิปไตยนะฮะรวบรัดเลยก็คือว่า1ก็คือต้องมีการยกเลิกอำนาจตามมาตรา 44 นะฮะในรัฐธรรมนูญปี 57 ที่มันถูกรับรองนะฮะในรัฐธรรมนูญปี 60 ด้วยถูกไหมเพราะว่าท่านสามารถใช้อำนาจเด็ดขาดเนี่ยในการทำอะไรกับใครก็ได้นะฮะซึ่งมันจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยไม่มีทางนะฮะที่มันจะเสรีและเป็นธรรมนะอันที่2ก็คือว่า ต้องปรับสภาพนะฮะจากรัฐบาลรักษาการเนี่ยจากรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเนี่ยนะครับกลับมาเป็นรัฐบาลรักษาการนะครับ อันต่อมาก็คือ4รัฐมนตรีที่เป็นแกนนำพรรคพลังประชารัฐนะฮะท่านต้องลาออกจากตำแหน่งนะครับเพราะว่าผลประโยชน์เนี่ยมันทับซ้อนกันเนอะนะมันก็มีคนแย้งว่าเอ้าทำไมตอนรัฐมนตรีในยุคสมัยรัฐบาลเลือกตั้งเนี่ยถึงไม่ต้องลาออกอ่ะทำไม
คือรัฐมนตรีที่สมัยรัฐบาลเลือกตั้งที่เขาไม่ต้องลาออกเพราะประชาชนได้เลือกเข้ามานะฮะ
อ่า อ่าฮะ
อันนี้เนี่ยมันชัดเจนว่าหนึ่งคือท่านไม่เข้าท่านขาเข้ามาเนี่ย
อ่า
ไม่ได้มีใครจะเลือกท่านมาเนี่ย
อ่า
อันนี้ท่านก็ไม่สมควรอยู่แล้วนะฮะนี่ท่านกำลังจะตั้งพรรคสืบทอดอำนาจเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
และพฤติการมันค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าท่านเนี่ยเอาเงินโยกย้ายเอาเงินของหลวงนะครับ
อ่า อ่า
ท่านเอาหลายๆอย่างของหลวงเอาทรัพยากรของหลวงหรือกระทั่งเงินเนี่ยมันอาจจะต้องสืบสวนกันต่อแต่ที่แน่ๆคือท่านใช้อำนาจใช้ตำแหน่งของหลวงเนี่ยในการเอื้อประโยชน์ให้พรรคที่ท่านเพิ่งตั้งใหม่
อ่า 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 อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าไปไอแบบนี้ต่อให้เป็นรัฐมนตรีเลือกตั้งนี่มันก็ไม่ได้นะฮะแล้วท่านเป็นใครล่ะ
อ่า อ่า อืมนะฮะอีกเหตุผลหนึ่งนะก็คือว่า รัฐบาลในยุคที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะเวลาเขาจะจัดเลือกตั้งเนี่ยเขาจะปรับสภาพตัวเองนะฮะจากรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มอนุมัติงบได้ตามใจชอบเนี่ยนะฮะกลายเป็นรัฐบาลที่เป็นเพียงรัฐบาลรักษาการนะฮะคืออนุมัติงบเองก็ไม่ได้นะฮะโยกย้ายข้าราชการก็ไม่ได้จะไปกระทำการใดๆที่จะทำให้เกิดการเลือกตั้งที่มันสกปรกก็ยากลำบากนะครับฉะนั้น นี่แหละเป็นเหตุผลว่าถ้าท่านยังเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเนี่ยสี่รัฐมนตรีที่เป็นแกนนำพรรคพลังประชารัฐก็ต้องลาออกนะฮะอันต่อมาก็คือเราเรียกร้องให้ท่านเนี่ยหยุดการใช้งบประมาณที่เป็นการหาเสียงนะครับใช่ไหมนะครับบัตรคนจนเนี่ยชัดเจนที่สุดนะฮะแจกบัตรแจกเงินในบัตรคนจน500บาทวันนี้ผมชอบนะคือผมฟังดูข่าวคุณชัชชาติไปปราศัยที่กาฬสินธุ์วันนี้นะครับถ้าบอกว่าไอ้แจกบัตรเงินแจกเงินในบัตรคนจนเนี่ยแล้วมีสโลแกนว่ารับเงินหมากากาเพื่อไทยใช่ไหมฮะ คุณชัชชาติบอกว่า เนี่ยจะใช้คำว่ารับเงินหมาไม่ได้เพราะหมาเนี่ยมันยังซื่อสัตย์กว่าคนบางจำพวกที่เลื่อนการเลือกตั้งเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะฮะเป็นท่านก็เลยขอว่าให้แก้เป็นรับเงินมากาจุดๆแทนนะฮะฉะนั้น อ่ะ
คือจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าการ
อืม
จริงๆก็ไม่อยากจะเตือนนะฮะเดี๋ยวมันจะรู้ตัว <laughs> แต่ว่าผมจะบอกว่าการที่ท่านโปรยเงิน500 บาทไปเป็นเงินระยะสั้นเนี่ยท่านคิดว่าชาวบ้านเขาดูไม่ออกฮะ
อ่า อ่า
ที่มันเป็นที่หนาหูกันมากฮะมีเพื่อนผมคนนึงได้เงิน 500ได้เงิน500จากบัตรคนจนมาเนี่ยแล้วก็บอกโอ้ยขอบคุณมากครับรัฐบาลนี้แจก500บาท
อ่า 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 อ่า
ทำให้ผมมีค่ารถไปฟังคุณหญิงสุดารัตน์ปราศัย
เออ
คือสุดท้ายเนี่ยประชาชนก็ดูออกฮะชาวบ้านเขาดูออกฮะว่าพรรคไหนที่ทำให้ประชาชน
อ่า อืม
ได้อย่างมีประโยชน์ที่แท้จริงใครที่จะครองใจได้มันไม่ได้อยู่ที่ 500บาทแจกเงินไปรอบนึงเนี่ยฮะ
อืม อ่าอ่า อ่านะอันต่อมาก็คือว่าต้องหยุดในการใช้งบประมาณที่มีผลผูกพันไปยังรัฐบาลชุดหน้านะฮะเพราะว่างบปีหน้าเนี่ยจะต้องผ่านสภาใช่ไหมฮะภายในเดือนพฤษภาคมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่พรบงบประมาณจะต้องผ่านภายใต้รัฐบาลทหารภายใต้สภาฝักถั่วสนชเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอย่าไปกำหนดการใช้จ่ายงบประมาณที่มันเข้มงวดรัดกุมจนแบบรัฐบาลชุดใหม่ที่มาสารงานต่อจากท่านเนี่ยนะฮะไม่สามารถกำหนดงบประมาณในการใช้จ่ายเองได้นะฮะข้อสุดท้ายก็คือว่าอันนี้สำคัญนะฮะคือท่านต้องเปิดให้องค์กรทั้งภายในประเทศเนาะแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศรวมทั้งภาคประชาชนเนี่ยเข้ามาสังเกตการเลือกตั้งอย่างเสรีและไม่ปิดกั้นนะฮะ ความหมายของคำว่าเสรีคือหมายความว่าถ้าเขาอยากจะสังเกตการในหน่วยเลือกตั้งไหน เขาต้องสามารถไปสังเกตการได้ใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าสามารถไปสังเกตการได้เฉพาะคูหาที่รัฐบาลจัดไว้ให้เอาไปดูอย่างเงี้ยอันเนี้ย <laughs> ในกัมพูชาเองก็เคยทำใช่ไหมฮะคือเฮ้ยคุณอยากสังเกตการมานะแต่มาเฉพาะคูหาที่รัฐบาลจัดให้ใช่ไหมฮะถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเป็นไงฮะที่กัมพูชา
คือตอนนี้เนี่ยคือทางกัมพูชาเนี่ยตอนนี้อย่างที่ทราบกันว่าเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่ในประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นเลือกตั้งที่เรียกว่าสกปรกครั้งที่สุด
ฮะ เออ เออ อ่า
ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กัมพูชาเองเลยนะฮะ
อ่า พรรครัฐบาลได้ที่นั่งเท่าไหร่ฮะ
พรรครัฐบาลเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ที่นั่งเต็ม คือมันมี125 150ที่นั่งผมจำไม่ได้นะแต่ได้ทุกตำแหน่งนะฮะ
อ่า <laughs> อ่า
ก็คือต้องเล่าให้ก่อนว่ารัฐบาลชุดนี้นะคือในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วครั้งก่อนเนี่ยรัฐบาลฮุนเซน
อ่าอ่า อ่า
ได้เสียงข้างมากมาแบบหวุดหวิดนะฮะคือ
อ่า
ผมเข้าใจว่า50กว่า60ในนั้นนิดเดียวเอง
อ่าฮะ
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นครั้นี้รัฐบาลนี้ก็เกิดระแวงขึ้นมานะฮะก็เลยใช้วิธีการยุบพรรคฝ่ายค้านแม่งเลย
อ่าอ่า อ่า
กลายเป็นว่าเราไปยุบกันช่วงกระชั้นชิดนะทำอะไรไม่ได้แล้วจับตัวหัวหน้าไปตอนนี้ไม่แน่ใจว่าปล่อยหรือยัง
อ่าอ่า อ่า อ่า
ซึ่งมันทำให้กลายเป็นว่าเป็นเลือกตั้งพรรคเดียวอะฮะ
อ่าฮะ
พรรคที่เหลือพรรคเล็กพรรคน้อยไม่มีกำลังที่จะต้านทานฮุนเซนได้แล้วถ้าใครเคยไปเที่ยวประเทศกัมพูชานะฮะ
อ่าฮะ อ่า
ท่านจะเห็นว่าป้ายหาเสียง ของพรรค CPP ก็คือพรรค
อ่า
Cambodia People Party ของฮุนเซนเนี่ยของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ยฮะท่านจะเห็นทุก500เมตรฮะ
อ่าฮะ อ่า อ่า
ติดอยู่ริมถนนติดอยู่เยอะกว่าป้ายโฆษณาอีกฮะ
อ่า อ่า
แล้วแทบจะทุกหมู่บ้านแทบจะทุกตำบลมีสำนักงานของพรรค
อ่าอ่า อ่า
ไอเขาเรียกอะไรนะฮะพรรคของฮุนเซนนั่นแหละฮะพรรคประชาชนกัมพูชาซึ่งและโครงการที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือโครงการ
อ่า อ่า
ของรัฐบาลหลายๆตัวนะฮะมันเป็นงบหลวงนะฮะแต่ว่ามันขึ้นป้าย
อ่า
<laughs> ขึ้นป้ายพรรค
อ่า
คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมาขึ้นโลโก้พรรคขึ้นป้ายพรรคได้
ก็ เหตุการณ์นี้คล้ายกับบางประเทศนะฮะ
อ๋อก็ประเทศ
ที่ชื่อโครงการรัฐบาลเนี่ยไปคล้ายกับชื่อพรรคการเมืองเนอะ บางพรรคนะฮะ
นั่นนะสิฮะอันนี้อาจจะมาเหนือกว่านะฮะอันนี้เอาชื่อมาเลยก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะฮะเราดูกันต่อไป
โอเคฮะเพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องของเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะวันนี้เราก็มาไลฟ์กันเนอะว่า เราไปเรียกร้องอะไรเมื่อเช้านี้นะฮะแล้วผลมันเป็นยังไงเนอะแล้วก็ สารที่เราส่งไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ก็เลยเส้นตายนะที่กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ยได้ขีดไว้กับรัฐบาลนะฮะก็คือว่าหลัง 5 โมงเย็นของวันนี้ต้องมีการประกาศ พระราชกฤษฎีกาลงในราชกิจจานุเบกษานะครับก็ไม่มีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็จะมีการชุมนุมตามเดิมที่ไหนนะฮะ
วันพรุ่งนี้ก็จะมีการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะจริงๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็เป็นแหล่งของการชุมนุมมาทุกยุคทุกสมัยนะฮะ
อ่า อ่า
พรุ่งนี้ก็ พบกันนะฮะเดี๋ยว
กี่โมงฮะ
พบกันเวลา 5 โมงเย็นนะฮะเวลา 5 โมงเย็นนะฮะถ้าใครรู้สึกว่า
อ่า
เรามีความรู้สึกไม่เอาแล้วทนไม่ไหวแล้วกับสภาพอย่างนี้ท่านจะ
อ่า
โอ้ยเมื่อไหร่จะมีเลือกตั้งเดี๋ยวเรามาระบายความรู้สึกความอารมณ์เนี่ย
อ่า
ที่มหาลัยธรรมศาสตร์พร้อมๆกันนะฮะ
อ่าฮะโอเคฮะก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะฮะแต่ว่า ตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีกำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจนเนี่ยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมมีแคมเปญเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามดูว่าจะมีที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรต่อไปนะฮะแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมกันเนอะกิจกรรมเนี่ยจะไม่ได้เป็นกิจกรรมที่ ต้องออกมาอย่างเดียวใช่ไหมมันจะมีบางกิจกรรมที่เราสามารถแสดงออกผ่าน หน้า Facebook หน้า Twitter ได้นะฮะเดี๋ยวเราดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า เราความชัดเจนเนอะว่าจะอย่างไรนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมทำแคมเปญร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ